วันนี้ไม่ได้ตื่นสายนะฮะ ตื่นเช้าตามปกติ ก็ประมาณ แปดโมงครึ่ง ช่วงแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเนี่ย แต่ก็ต้องรอ รอให้สายสักนิดนึง ให้แดดแรงวันนี้อีกสักนิดนึง วันนี้ตั้งใจจะรับ Uvb นะฮะ Ultra Violet B นะครับ คือถ้าแสงแดดเช้าเนี่ยก็จะเป็น Uva อันนั้นก็ เอ่อ ทำไมมัน Uva Uvb เขาก็แบ่ง แบ่งถึงความแรงของแสงนะฮะ เอ่อ U Uvb ที่ จะเกิดขึ้นระหว่างตั้งแต่สิบโมงไปถึงบ่ายสองเนี่ยนะฮะ มันก็จะ เข้าไปในชั้นผิวหนัง ก็ไป ทำลายพวกคอเลสเตอรอลนะฮะ แล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อกระดูก แต่ก็พวก โรคผิวหนังบางชนิดสะเก็ดเงินเนี่ยถูกไอ้ตัวนี้ฆ่าหมดนะฮะ แต่เวลาเดียวกันก็ ต้องดูถ้า มากเกินไปก็จะทำให้ ผิวหนัง เอ่อ เกิด หยาบ กร้าน หรืออาจจะ ทำให้เหี่ยวย่น พวกคอลลาเจนอาจจะถูกเผาผลาญไปแต่สำหรับ ผมนี่ก็จะดูเวลาให้พอดีพอดี ก็ ประโยชน์ที่ได้นอกจากแสงแดดแล้วก็คือ การเดินของผม ก็เดินไม่มากวันนี้ เออสายแล้วนะแต่ว่า แดดไม่ค่อยมีเพราะนั้นก็เดินไปเรื่อยๆเดิน บริหาร ข้อเข่า ไปด้วยทีนี้แปลกนะฮะ พอเดินแบบสบายๆเนี่ย ไม่ปวดข้อเข่าแล้ว อาจจะเนื่องมาจาก ไม่อักเสบไม่เกิดการอักเสบ เพราะว่า ถ้าวิ่ง หรือเดินเร็วเนี่ย ไอ้ ข้อเข่า กระดูกส่วนบนส่วนล่างมันอาจจะเสียดสีกันมากมันก็อักเสบ และอีกประการหนึ่งเนี่ยผมทำ พี อาร์ พี ไว้ นานแล้วนะหมอเยอรมันเนี่ยบอกผมว่า มันจะเห็นผลช้านะประมาณ สี่ห้า เดือนถึงหกเดือน ก็เคยไปรับการฉีดนะที่เอา เลือดของเรามาปั่น ปั่นแล้วเอาแต่เกล็ดเลือดนะฮะ วันก่อนพูดผิด <laughs> บอกเอาพลาสมาไม่ใช่นะเอาแต่เกล็ดเลือดฉีดกลับเข้าไป ทำมาสองข้าง เอ่อ ไปทำมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ก็ อืม แล้วอยู่ๆมันจากที่ผมเดินไม่ค่อยได้แล้วก็ปวด เดี๋ยวนี้มาเจ็บปวดก็มีแล้วผมก็เดินอยู่เนี่ย เดินแบบคนปกติ ทุกอย่างมันต้องรอเวลาอย่างว่า ทีนี้ก็เรื่อง มาเรื่องโควิด โควิดมันก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะ แต่เดินรับแสงแดดนี่ก็มีส่วนเป็นตัวช่วยกระตุ้นตัวหนึ่งเหมือนกัน ผมการเดินยังได้ออกกำลังออกกำลังกายด้วย แล้วก็ผมฝึกหายใจไปด้วย คนเราบางทีหายใจไม่ถูกต้องนะฮะ สูดออกซิเจนเข้าปอดให้มากๆ สูดให้เต็มที่ ออกซิเจนมีประโยชน์นะ เห็นไหมคนที่ เอ่อ เป็นโควิดเนี่ย ออกซิเจนในเลือดไม่พอ ก็ปะโท ออกซิเจนไม่ได้ซื้อไม่ได้หาอะไร มันอยู่ในอากาศสูดเข้าไป เก็บกักไว้บ้าง แล้วปล่อยออกมาให้หมด สูดให้เต็มที่ เชื่อเถอะ แล้วคุณจะห่างไกลจากโควิด <laughs>